สุขสบายดีพี่น้องตอนเช้าๆพี่น้องเนาะก็สิพาพี่พาน้องเลาะเบิ่งบรรยากาศตอนเช้า หลังเลิกงานเนาะพี่น้องเนาะ หลังเลิกงานสิพาพี่พาน้องเลาะเบิ่งบรรยากาศพี่น้องไปไปกันเลย มาพี่น้องกินข้าววันนี้ตอนเช้า คนว่าเฮาก็ สิได้เก็บเครื่องกลับบ้านได้ลาจากพี่จากน้องบ้านแก้งกอกดงได้บัดนี้พี่น้องเอ้ย <laughs> เมื่อคืนนี่ก็พาพี่พาน้องไปเบิ่งหมอลำนะพี่น้องเนาะมีลำเรื่องนำ เมื่อคืนนี่วงดนตรีปะทะลำเรื่อง เนาะ หัว หัวหน้าเอิงก็โอ้ยผมกำลังกินเนาะหัวหน้าเนาะกินข้าวแซ่บแล้วบ่เจ้า
แซ่บ
โอ้ไปนำเมื่อคืนเด้เนาะเฮาเลยไปเบิ่งหมอลำเรื่องกินข้าวแซ่บ <laughs> เฮ้ยลำเรื่องของหัวหน้าเมื่อคืนนี่กินข้าวแซ่บหัวหน้าโอ้ยพี่น้องเอ้ย อ่ะพี่น้องกินข้าววันนี้
เจ้าก็แซ่บป่ะจ้า
บ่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 แซ่บปานนี้เจ็บเงาลิ้นเจ็บเงาลิ้น
เป็นหยัง อืม
ดีมทำงานหลายโหด
อืมฮะ
<laughs> ก็ก็สู่พี่สู่น้องฟังนี่แหละยังก็ได้ เนาะวิธีก็มากลงแหละ มาแล้ว วิธีก็มากลงเลยพี่น้องนี่ละตู้อยู่ประมาณนี้ ใส่ตู้นี่ก็เอาอยู่พี่น้องซ้ำนี่นั่น บ่ต้องใส่ ออเดอร์แปดหลายดอก พี่น้องเนาะบ่ต้องใส่ออเดอร์แปดก็ได้ใส่แต่อเมเจอร์ อ่างละแปดนี่เนาะก็ให้ตัวหนึ่ง เอาอยู่เด้อพี่น้องเครื่องเสียงซ้ำนี่ก็ถือว่าโอเค แฟนตอบรับแฟนๆเพลงก็โอ้ยขอบใจหลายไปทางแฟนเพลงนะพี่น้องเนาะ ทาง เอฟ ซี ของหนุ่มแสงเดือน บ่ว่าสิเป็นทาง เพจของจันร้อยนำ หรือว่าของช่อง YouTube จาหลานำนะพี่น้องเนาะขอบใจไปทาง เอฟ ซี ทุกหม่องทุกบอน ที่ให้การติดตามสนับสนุนพี่น้องเนาะ เพราะว่าฟังลาวฟังไทย ผู้ที่อยู่ต่างประเทศหรือผู้ที่ไปทำงานอยู่กทมนะพี่น้องเนาะเป็นกำลังใจให้เสมอมาขอบใจทุกกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะท่านนี้ก็กำลังเก็บเครื่องพี่น้องเอ้ยจังไดก็ได้พุ่นอุ้ยบ่แม่นอันอื่นนี่บ่แม่นดอกเห็ดเด้อพี่น้องนี่ขี้เหงื่อคักๆเด้อนี่ แต่ว่าเพิ่นก็มีอยู่ดอก เจ้าหน้าที่เพิ่นมารับผิดชอบเองเนาะพี่น้องเนาะทางบ้านเพิ่นก็รับผิดชอบให้ พี่น้องเนาะเรื่องขยะ หลังเลิกงานเนาะพี่น้อง เจ้าหน้าที่เพิ่นก็สิมีมารับผิดชอบให้ เก็บโต๊ะเก็บตังห่มไว้แค่แต่มันห่มพี่น้อง แค่แบบคนร้อยเฮาตายถ้ามันสิแดด ไปลงบางบ่องนี่แดดจนว่าอันนั้นอีหลีเด้อพี่น้องเอ้ย แดดบ่ให้เว้าอีก <laughs> จนบ่ให้เว้าพี่น้องมันร้อนมันแดด ถ้าพูดกับมักไซเดอร์เก็บเครื่องคือกันพี่น้องทางนี้ก็คือกันนั่นล่ะ ก็เก็บคือกันกำลังเก็บพี่น้องเอ้ย เอาพูดกันได้แต่ว่าเขาก็สิพาพี่น้องย่างไปทางนั้นเนาะพี่น้องเนาะพูดพูดเนาะพี่น้องพูดละ สิพาไปทางพุ่นละสิพาเลาะเบิ่งในวัดหลังเลิกงานนะพี่น้องเนาะ พาพี่พี่น้องเก็บตก เบิ่งบรรยากาศหลังเลิกงาน แต่ว่าตอนนี้ก็ขออนุญาตสักก่อนเบิ่งเลาะเบิ่งแถวเดินเฮานี่แหละสักก่อน เอาเรื่องเครื่องเสียงนำสู่พี่สู่น้อง ฟังนี่แหละเครื่องเสียงเอาซ้ำนี่เอาอยู่เนาะพี่น้องเครื่องเสียงซ้ำนี่ อ่ะไปไปเลาะเบิ่งพุ่นละทั้งวัดพุ่นละพี่น้องบัดนี้ อ่าพี่น้องเอ้ย เริ่มเก็บโต๊ะเก็บตังขึ้นแล้วละ คาดว่าเข้าเป้าหมายปีนี้บ่เกินเที่ยงดอกก็ได้กลับละพี่น้อง ประมาณเที่ยง เรือบ่ายสองบ่เกินนี่ละเที่ยงหาบ่ายสองพี่น้องก็สิได้กลับแล้วล่ะว่าเอาโต๊ะตั้งขึ้นแล้วก็บ่มีหยังอีก เวทีเก็บง่ายที่สุดยากสุดคือโต๊ะตั้งกับหัวนี่แหละพี่น้อง ไปพี่น้องเราเอาเบิ่งพุ่นละทั้งวัดพุ่นละ ทั้งเมรุพุ่นละเราไปทั้งพุ่นละ นี่แหละพี่น้อง <coughs> ถ่ายมากกับเหลือ บักไซเดอร์กำลังเก็บเครื่องคือกันนะพี่น้องเนาะอันนี้ก็ เพิ่นนักเรียนเพิ่นก็มาทำความสะอาดชาวบ้านก็พากันมาทำความสะอาดเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็ช่วยกันสามัคคีกันนะพี่น้องเนาะทำความสะอาดแล้วก็สิมีรถเทศบาลมา เก็บเอาขยะเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็มาเก็บเอาขยะอยู่ประมาณนี้ ขึ้นมาทางนี้ก็เป็นหอพระเมรุหมองเฮาเห็นนั่นแหละพี่น้องนี่ก็สิเหลืออยู่ประมาณนี้ นี่แหละคนเฮาสุดท้ายเอาหยังไปบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ อยู่ที่คนเฮาเนาะเอาความดีไปก่อนเลยพี่น้องอิหยังก็อย่าสร้างความดีไปก่อนนะพี่น้องเนาะ ไปพี่น้องเขาเบิ่งในวัดเบิ่ง ทำเรื่องเมื่อหรอบ่ อยู่ในวัดหลังหาดนะพี่น้องเนาะก็ช่วยกันทำความสะอาด หลายหม่องหลายบอน โอ้มีโฮงท่านมาอีกได้พี่น้องนี่คือสิแมน เป็นโฮงท่านก็สิเป็นน้ำพี่น้องมาบริการอีกคือเก่าเพื่อทำความสะอาดเนาะพี่น้องเนาะ โอ้อยู่ทางนี้แฮงหลาย ป้าโทษพี่น้องพี่ทางนี้โอ้ยมีแต่ผู้สาว สาวหน่อยนะพี่น้องเนาะก็อยู่ประมาณนี้ ก็ มาทำความสะอาดพี่น้องก็ใส่นักศึกษา ใส่ นักหน่อยโรงเรียนมต้นมปลายเนาะพี่น้องเนาะก็มาทำความสะอาดนี่แหละอยู่ในวัดเฮานี่ล่ะ หลังจากว่าเลิกงานแล้วมันสิมีพวกเศษขยะมูลฝอย เนาะพี่น้องเนาะ ก็สิมีพวกเศษโอ้บ่ลำเรื่องเมื่อปลาเฮาเลยพี่น้องมาบ่ทันซ้ำว่าตอนมาเก็บตก อ่ะ งานหน้าจังว่ากันใหม่ พี่น้องเนาะ ประมาณนั้นโอ้ยเกะแปลนคากพี่น้องตอนนี้ ก็เลยซอยกันทำความสะอาดแล้วเรียบร้อยนะพี่น้องเนาะก็แปลนคากปันหยังเรื่องก็ออกไปข้างนอกไปเก็บหม่องเฮาพุ่นละหม่องเฮา วงดนตรีพุ่นละเนาะพี่น้อง อาจจะอยู่ในประมาณนั้น อาจจะอยู่ในประมาณนั้นเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวก็ออกไปพุ่นละแค่หม่องเฮาอยู่พุ่นละ ก็เลยหลายสอบอยู่เด้เลยอยู่ข้างในก็ขยะก็ได้อุ่นหม่องนึงเนี่ย สอบขยะเนาะพี่น้องเนาะอู้ถ้าไกลๆพุ่นอีกก็หม่องนึง ของขายบ่หมดก็เลยกลับเอาไปขึ้นเจ้าของเพิ่นพี่น้องเอ้ย อย่าซุ่มขายเบียร์มาขึ้นนี่พี่น้องโอ้ยเป็นนุ่มๆบ่แม่นแมงเมา เนาะพี่น้องเนาะ ส่วนที่เบิดเฮาก็ เอาไปคืนเนาะพี่น้องเนาะ ส่วนที่เฮาเก็บไว้ก็ประจำไว้รถจานนี่ล่ะรถประจำตำแหน่งนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย
ประจำตำแหน่งคือจ่าล่างรถคันใด
เออ ก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ รถขายเครื่องเนาะ
ตอนนี้ขายบ่เบิดสิไปคืนบริษัทเพิ่น
เจ้าขายน้ำบ่หมดน้ำพี่น้องเอ้ย
ขายน้ำมันบ่เบิด
ก็เอาไปขึ้นบริษัทเพิ่น อ่ะเอาไปทำเลยคุณนี่ซุ่มหนึ่งพี่น้อง ซุ่ม control หนึ่ง control ไฟ โอ้ซุ่มหนึ่งอีก พี่น้องเนาะ เก็บ โต๊ะตั้งก็เอาขึ้น แล้วหัน ก็สิเป็นเก็บ เครื่องเสียงเนาะพี่น้องเนาะไปไหน สิไปใส่ เออไปส่งเบียร์เนาะ อ่ะพี่น้อง จังไดก็ยาเด้อพี่น้องเนาะงานมันแล้วไปแล้วเหลือแต่ขยะเดี๋ยวเพิ่นก็สิมาเก็บได้คุยกับเพิ่นอยู่พี่น้องเมื่อกี้นี่ ก็สิอยู่ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะบรรยากาศก็ได้ ก็สิอยู่ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ ว่าพี่พาน้องเลาะเบิ่งก็คือเห็นนั่นแหละเหลือแต่ซ้ำนั่นอิหยังก็ได้ นี่ก็เก็บเวที ตอนนี้กำลังเก็บโต๊ะเก็บตังค์ขึ้นแล้วสิเก็บเวทีแล้วก็สิได้กลับบ้านเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะคลิปนี้ก็สิสรุปไว้ซ้ำนี้ซะก่อนก็ขอขอบใจไปทาง เอฟ ซี ทุกหม่องทุกบอนบ่ว่าฝั่งลาวหรือว่าฝั่งไทยผู้ที่ไปอยู่กทม หรือว่าผู้ที่อยู่ต่างประเทศนะพี่น้องเนาะคลิปนี้สรุปไว้ซ้ำนี้ซะก่อนเด้อพี่น้องเด้อ อย่าเจ็บอย่าจนสุขใจสุขกาย สุขสบายดี